โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเล่าถึงเรื่องแบบเรื่องสมัยเด็กสมัยโรงเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีเรื่องไหนอยากจะแบบมีประสบการณ์ที่แชร์ได้บ้าง
มีแค่แบบเรื่องตอนที่เรียนมหาลัยฮะกับเพื่อนแต่เป็นเรื่องของเพื่อนนะเพื่อนที่เจอเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยครับเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบ ช่วงปีหนึ่งแรกๆอะครับเข้าไปเข้าไปเรียนนะมหาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็อยู่หอกันก็เป็นช่วงที่แบบเพิ่งเข้าเพิ่งย้ายเข้าหอแต่ก็
เป็นหอในหรือหอ
เป็นหอนอกครับอันนี้เป็นหอนอกจะอยู่แถวหลังมออะไรเงี้ยครับก็อ่ามหาลัยเนี้ยหน้ามอมันจะมีแบบพวกร้านเหล้าเยอะ
อ๋อเป็นหอนอกค่ะ
เอ่อเพื่อนก็เป็นสายเที่ยวอะไรเงี้ยเขาพักอยู่ด้วยกันสองคนอิดอาจจะพักอยู่กับโดมสองคนอ่าอิดกับโดมเนี่ยหลังเลิกเรียนเขาชอบไปเที่ยวหน้ามอกันเมาเละเทะกลับมาแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งที่สองคนเนี้ยกลับมาโดมเมามากก็แบบเหมือนเป็นเตียงคู่อะเนาะที่มันแบบนั่งคู่กันอะไรเงี้ยอิดอิดเขาแบบมากลับมาถึงห้องเขาก็เตรียมตัวนอนอะไรเงี้ยแต่โดมเขาแบบเหมือนแบบนั่งอยู่ปลายเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีอาการที่แบบไม่ปกติ อะไรเงี้ยอิดก็ถามว่าโดมมึงเป็นไรอะอะไรเงี้ยชีก็ไม่ตอบโดมเป็นอะไรชีก็ไม่ตอบอีกแล้วชีก็แบบเริ่มแบบมีการแปลกๆแบบชักเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกูมีตัวตนกูมีตัวตนกูมีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดอยู่อย่างเงี้ยอีอีมันก็ตกใจแบบเฮ้ยมึงเป็นอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยมึงเป็นอะไรมึงแกล้งปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่งปกติเพื่อนสนิทกันอะมันชอบแกล้งชอบช็อตกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยอีมันก็แบบ เพื่อนช็อตช็อตกันอะไรอย่างเงี้ยมึงแกล้งอะไรปะเนี่ยชีก็ไม่เชื่อจนแบบเริ่มชักเริ่มอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ใช่โดมแล้วมึงเป็นใครอีกก็ถามมึงเป็นใครกูชื่อนี้นามสกุลนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่กูไม่ใช่เพื่อนมึงนางก็แบบพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมแล้วมาแล้วมาอยู่ในเพื่อนกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบว่ากูเคยอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยจนแบบนางก็กลัวแล้วอ่าไอตัวโดมเองก็แบบชักแล้วก็แบบปุ๊บไป feel แบบผีออกอะไรอย่างเงี้ยนางก็ตื่นมาแบบเออเป็นอะไรโดนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือตอนที่เขาแบบโดนสิงเงี้ยเขาไม่รู้ตัวอะไรเลย
เขาน่าจะไม่รู้ตัวนะครับเพื่อนก็แบบตกใจแล้วตอนแรกคือไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงตอนแรกคิดว่าแบบเพื่อนแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปไปมาเป็นเรื่องจริงเพราะอิดอะเอาชื่อกับนามสกุลที่เขาอะพูดมาไป search แล้วก็บอกว่ามันเคยมีข่าวข่าวหนึ่งที่คนอะเหมือนแบบฆ่าตัวตายประชดรักอะไรอย่างเงี้ยนี่อยู่ในอยู่ในตึกนั้นแต่อาจจะเป็นห้องนั้นเลยหรือเปล่าผมก็ผมก็ไม่แน่ใจนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องจริงหลังจากนั้นคืออิดก็แบบไปทำบุญให้เขาอยู่ตลอดก็แบบเวลาไปทำบุญก็จะใส่ชื่อคนนี้อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหออันนี้ก็คือหอที่เขาอยู่กันประจำด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็น่าจะอยู่กันไม่ได้นะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ออกเลยจากหอนั้น
ก็ออกเลยออกเลยทุกวันนี้ทุกวันนี้แบบเวลาที่เล่นเล่าเรื่องผีกันเรื่องเนี้ยก็จะถูกหยิบมาเป็นเรื่องเล่าแรกๆที่แบบเล่าเพราะว่าแบบประสบการณ์จริงที่เจออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อืม